สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอสูตรคำนวณเลขเด่นสามตัวบน พร้อมสูตรดับนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้ว ซึ่งสูตรนี้มีสถิติเข้าทั้งหมด สิบหก งวดนะครับ คือตั้งแต่งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปีห้าแปดนะครับ ไปจนถึงงวดปีห้าเก้าทั้งปีนะครับ ดังที่เห็นในมือถือนะครับผม เอาละครับ เรามาดูวิธีคิดกันนะครับ สูตรนี้มีชื่อตามโปรแกรมคำนวณว่า บี ไอ คิว หนึ่งหกเจ็ด โดยวิธีคิดคำนวณหาเลขเด่นสามตัวนั้น ใช้เลขหลักแสน บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นำไปบวกหนึ่งหกเจ็ดนะครับ ส่วนสูตรดับนั้นใช้เลขหลักแสน บวกหน่วยล่างบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกด้วยแปดนะครับ นะครับ จะได้เลขดับอยู่เลขดับคือเลขบวกแปดนะครับ โดยผมได้ทำการแยกช่องหลักต่างๆไว้ให้แล้ว มาคิดตามกันเลยนะครับ งวดแรกนะครับ คืองวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีห้าแปดนะครับ หลักแสนคือเจ็ด หลักหน่วยล่างคือสาม หลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งคือสี่นะครับ เจ็ดบวกสามบวกสี่ได้สิบสี่นะครับ เอาแต่หลักหน่วยมานะครับเอาสี่ไปบวกหนึ่งได้ห้า เอาสี่ไปบวกหกได้ศูนย์ เอาสี่ไปบวกเจ็ดได้หนึ่งนะครับ ส่วนเลขดับก็คือเอาสี่ไปบวกแปดนะครับ ได้ดับสองนะครับ เลขที่ออกคือสามห้าศูนย์นะครับ นะครับ เข้าห้าเข้าศูนย์นะครับ ส่วนดับถูกครับ ดับสอง ต่อไปงวดวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสองปีห้าแปดนะครับ หลักแสนคือเก้า หลักหน่วยล่างคือแปด หลักสิบเลขท้ายสามตัวข้างหนึ่งคือหนึ่งนะครับ เก้าบวกแปดบวกหนึ่งได้สิบแปดนะครับ เอา เอาแต่หลักหน่วยมาครับ เอาแปดบวกหนึ่งได้เก้าเอาแปดบวกหกได้สี่ เอาแปดบวกเจ็ดได้ห้านะครับ เอาแปดบวกแปดได้หกนะครับ เลขที่ออกคือ สอง เอ่อ สองห้าห้านะครับ เข้าเลขห้านะครับ ดับเลขหกครับ ดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สามสิบเดือนสิบสองปีห้าแปดนะครับ หลักแสนคือเก้า หลักหน่วยล่างคือแปด หลักสิบเลขท้ายสามตัวข้างที่หนึ่งคือเลขเก้านะครับ เอา เอาเก้าบวกแปดบวกเก้านะครับ ได้ยี่สิบหกนะครับ เอาแต่หลักหน่วยมาคือหกนะครับ หกบวกหนึ่งได้เจ็ดหกบวกหกได้สอง หกบวกเจ็ดได้สาม หกบวกแปดได้สี่นะครับ เลขที่ออกคือสองหนึ่งเจ็ดนะครับ เข้าเลขเจ็ดกับเลขสองนะครับ เลขดับคือเลขสี่ดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือศูนย์ หลักหน่วยล่างคือสอง หลักสิบเลขท้ายสามตัวข้างที่หนึ่งคือเลขเก้านะครับ อ่าศูนย์บวกสองบวกเก้าได้สิบเอ็ดนะครับ เอาแต่หลักหน่วยมาครับได้หนึ่งเอาหนึ่งบวกหนึ่งได้สองเอาหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เอาหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดเอาหนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ เลขที่ออกคือสามเจ็ดหนึ่งนะครับ เข้าเลขเจ็ดนะครับ ส่วนเลขดับดับเก้าดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนสองปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือสามหลักหน่วยล่างคือศูนย์หลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่สามคือแปดนะครับสามบวกศูนย์บวกแปดได้สิบเอ็ดนะครับ เอาหนึ่งไปบวกหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ เอาหนึ่งบวกหกได้เจ็ดเอาหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดเอาหนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ เลขที่ออกคือแปดศูนย์ศูนย์นะครับ เข้าเลขแปดนะครับ ดับเลขเก้าดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนสองปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือเก้าหลักหน่วยล่างคือเก้าหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งคือห้านะครับเก้าบวกเก้าบวกห้าได้ยี่สิบสามนะครับ เอาสามไปบวกกับหนึ่งได้สี่เอาสามบวกกับหกได้เก้าเอาสามบวกกับเจ็ดได้ศูนย์เอาสามไปบวกกับแปดได้หนึ่งนะครับ เลขที่ออกคือสามหกสี่นะครับ เข้าเลขสี่นะครับ ดับหนึ่งดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนสามปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือสามหลักหน่วยล่างคือแปดหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งก็คือศูนย์นะครับสามบวกแปดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ดนะครับ อ่าเอาหนึ่งบวกหนึ่งได้สองเอาหนึ่งบวกหกได้เจ็ดเอาหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดเอาหนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ เลขที่ออกคือหกแปดหกนะครับ เข้าเลขแปดครับ ดับเลขเก้านะครับ ดับถูกนะครับ ต่อไป งวดวันที่สิบหกเดือนสามปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือสี่หลักหน่วยล่างคือหกหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ คือห้านะครับสี่บวกหกบวกห้าได้สิบห้านะครับ เอาห้าบวกหนึ่งได้หกเอาห้าบวกหกได้หนึ่งเอาห้าบวกเจ็ดได้สองเอาห้าบวกแปดได้สามนะครับ เลขที่ออกคือเก้าหนึ่งแปดนะครับ เข้าเลขหนึ่งนะครับ ส่วนเลขดับเป็นเลขสามดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือหนึ่งหลักหน่วยล่างคือสองหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งคือเจ็ดนะครับ หนึ่งบวกสองบวกเจ็ดได้สิบนะครับ ได้เอาหลักหน่วยมาคือศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งศูนย์บวกหกได้หกศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับ เลขที่ออกคือเจ็ดสองศูนย์นะครับเข้าเลขเจ็ดนะครับ ดับเลขแปดดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนสี่ปีห้าเก้าหลักแสนคือศูนย์หลักหน่วยล่างคือสองหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งคือแปดนะครับศูนย์บวกสองบวกแปดได้สิบนะครับ เอาแต่หลักหน่วยมาเอาศูนย์บวกหนึ่งเอาศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ เอาศูนย์บวกหกได้หกเอาศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเอาศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับ เลขที่ออกคือหกศูนย์เก้านะครับ เข้าเลขหกนะครับ ดับเลขแปดดับถูกนะครับ งวดวันที่สองเดือนห้าปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือสองหลักหน่วยล่างคือเจ็ดหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งนะครับ คือศูนย์นะครับ สองบวกเจ็ดบวกศูนย์ได้เก้านะครับ เอาเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์เอาเก้าบวกหกได้ห้าเอาเก้าบวกเจ็ดได้หกเอาเก้าบวกแปดได้เจ็ดนะครับ เลขที่ออกคือสี่ห้าเก้านะครับ เข้าเลขห้านะครับ ดับเลขเจ็ดถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนห้าปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือสามหลักหน่วยล่างคือสองหลักสิบของเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ คือเจ็ด อ่าได้สามบวกสองบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับ เอาสองไปบวกหนึ่งได้สามเอาสองไปบวก หกได้แปดเอาสองไปบวกเจ็ดได้เก้าเอาสองบวกแปดได้ศูนย์นะครับ เลขที่ออกคือเจ็ดสามเจ็ดนะครับ เข้าเลขสามนะครับ ดับศูนย์ดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนหกปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือหนึ่งหลักหน่วยล่างคือแปดหลักสิบของเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ คือหกนะครับ หนึ่งบวกแปดบวกหกได้สิบห้านะครับ เอาห้าบวกหนึ่งได้หกเอาห้าบวกหกได้หนึ่งเอาห้าบวกเจ็ดได้สองเอาห้าบวกแปดได้สาม อ่าเลขที่ออกคือแปดสองห้านะครับ เข้าเลขสองนะครับ ดับเลขสามนะครับ ดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนหกปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือห้าหลักหน่วยล่างคือสี่หลักสิบ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ คือสาม ห้าบวกสี่บวกสามได้สิบสองนะครับ เอาสองบวกหนึ่งได้สามเอาสองบวกหกได้แปดเอาสองบวกเจ็ดได้เก้าเอาสองบวกแปดได้ศูนย์นะครับ เลขที่ออกคือแปดหนึ่งหกนะครับ เข้าเลขแปดนะครับ ดับเลขศูนย์ดับถูกนะครับ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือศูนย์หลักหน่วยล่างคือเก้าหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งคือสี่นะครับ อ่าศูนย์บวกเก้าบวกสี่ได้สิบสามนะครับ เอาสามบวกหนึ่งได้สี่เอาสามบวกหกได้เก้าเอาสามบวกเจ็ดได้ศูนย์เอาสามบวกแปดได้หนึ่งนะครับ เลขที่ออกคือสี่หกศูนย์นะครับ เข้าเลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ ดับหนึ่งดับถูกนะครับ ต่อไปงวดที่แล้วนะครับ ก็คืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมปีห้าเก้านะครับ หลักแสนคือศูนย์หลักหน่วยล่างคือสามหลักสิบของเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ คือศูนย์นะครับศูนย์บวกสามบวกศูนย์ได้สามนะครับ เอาสามบวกหนึ่งได้สี่เอาสามบวกหกได้เก้าเอาสามบวกเจ็ดได้ศูนย์เอาสามบวกแปดได้หนึ่งนะครับ เลขที่ออกคือเจ็ดหกสี่นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ เลขหนึ่งมันดังมาก แล้วมาชนกับสูตรดับของ ของสูตรนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าสูตรเด่นผิดไปนะครับ สูตรดับถูกนะครับ ต่อไปนะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนแปด ปีห้าเก้านะครับ คืองวดปัจจุบันนะครับ หลักแสนคือสี่ หลักหน่วยละหลักหน่วยล่างคือห้าหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งคือสองนะครับ อ่าสี่บวกห้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะครับ เอาหนึ่งบวกหนึ่งได้สองเอาหนึ่งบวกหกได้เจ็ดเอาหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดเอาหนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับ อ่า ก็จะได้เด่นงวดนี้คือสองเจ็ดแปดนะครับส่วนเลขดับคือเลขเก้านะครับผม แล้วผมก็มีข้อสังเกตมาฝากเล็กน้อยนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่า เนี่ยครับ อ่าหลังจากการบวกกันแล้วเราเอามาบวกหนึ่งนะครับ เข้าติดกันสองงวดแล้วนะครับ ถ้าถ้ามันเข้ากันอีกนะครับเด่นของงวดนี้ก็คือเลขสองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับได้ตามที่อยู่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้นะครับ อ่าตรงคำอธิบายนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตรเด่นสามตัวบน บี ไอ คิว หนึ่งหกเจ็ด จะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ ขอให้สูตรนี้มาเดินดีต่อไปเราจะได้มีสูตรดีๆมาไว้คิดคำนวณหาเลขสามตัวบนกันต่อไปขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ